ว่าจะมาบ้านปุ๊บออกคำสั่งโหลดโว้ย คักหลาย ขนาดมีผู้เดียวได้ลูกเนี่ย ถ้ามีหลายอยู่บ่โทษกัน วันนี้ มีคนมาสมัครเป็นลูกชายครับ ก็เลยต้องทำตามสัญญาที่ให้ไว้ซะหน่อยนะครับ ก็ไม่ง่ายนะครับ ล้างบ่อเสร็จก็ ต้องเติมน้ำครับ ก่อนจะล้างก็ต้อง ตักใบไม้ใบหญ้าออกซะก่อนนะครับ เพราะว่ามันฝุ่นเยอะนะฮะ ก็ใช้สายยางสองตัวครับ เดี๋ยวเขาจะว่าไม่แน่จริงนะฮะ วันนี้มีคนมาสมัครเป็นลูกชายก็เลย ให้ไปเลยนะบ้านหลังนี้แล้วก็ ทำสระว่ายน้ำให้เล่นด้วยครับ เดี๋ยวก็เจอฮะ ว่ามาจากไหนนะครับ เห็นว่ามาจากในเมืองนะฮะ ตอนนี้คุณกุ้งกำลังไปรับอยู่นะครับ สายเขียวนี่ใช้ดูดฝุ่นออกนะฮะ เดี๋ยว สักหน่อยพอใส่น้ำเต็มปุ๊บเนี่ยฝุ่นก็จะกองอยู่นะครับ เราก็จะดูดออกนะฮะนี่เป็นสายให้น้ำนะนี่สองสายเนี่ย นี่เป็นสายให้น้ำนะเนี่ย เล่นเข้าไปครับให้เต็มที่นะฮะ เดี๋ยวผมลงเล่นด้วยครับเมื่อกี้มีข่าวดีฮะน้องๆที่ ไปตรวจโควิด สิบเก้า ที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงก็ ไม่เป็นไรฮะไม่มีเชื้อนะครับก็เดี๋ยวตรวจครั้งแรกนะเหลือตรวจครั้งที่สองก็ ผ่านนะเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็น่าจะผ่านนะครับก็เป็นกำลังใจให้นะครับ เป็นกำลังใจให้นะฮะ ก็เดี๋ยววันนี้พักผ่อนเล่นน้ำกับ คนที่มาสมัครเป็นลูกชายซะหน่อยครับ สบายๆครับ ตอนนี้เป็นขั้นตอนสุดท้ายครับ กำลังจะดูดฝุ่น รอบสุดท้ายออกหมายถึงว่าเติมน้ำให้มันได้ระดับนิดนึงแล้วก็พอ น้ำนิ่งก็จะมีฝุ่นตกตะกอนแล้วก็ เดี๋ยวดูดออกงวดสุดท้ายก็เล่นได้เลยครับ มาเล่นด้วยกันนะครับ อ่ะคนถ่ายด้วยคนถ่ายด้วย เดี๋ยวหมดละ ฝุ่นรอบสุดท้ายละ นี่กี่สูตรขึ้นไรเนี่ย ไหนลูกชายมายังคนที่มาสมัครเป็นลูกชายมายังนี่ ฮะ เด็กที่มาสมัครเป็นลูกชายมายัง มาหรอบอก
ลูกชายอยู่ไหนลูกชาย
ไอคนที่มันจะมาสมัครเป็นลูกชายมันให้ ล้างบ่อนี่มายังวะ
เวลากระโดดก็คล้ายๆกระโดดร่มเลย เพราะว่า
กระโดดยังไง
เพราะว่าเรากระโดดลงใช่ไหม และคราวนี้เราก็จะจมลงไป และคราวนี้เขากดปุ่ม มันก็จะพาเราลอย
ปีหน้านี่ห้ามเล่นแล้วนะท่านี้นี่
หืม
ปีหน้าห้ามเล่นท่านี้แล้วนะ
ครับ
เพราะมันมันน้ำหนักมันเยอะแล้วนี่ลูก มันขึ้นไปนี่ไม่ได้เดี๋ยวฉันต้องพ่อต้องซื้อตัวใหม่ละ
เห็นไหมครับเมื่อกี้ จมลงไปเลย แล้วพอกดปุ่มก็ลอยขึ้น ดูนะ เอาใหม่นะแม่ ดู
อันนี้ใหม่อีกเหรอ มีเอาใหม่อีกเหรอ
สุดยอด
ไหนเอาใหม่ดิเอาใหม่ดิเอาใหม่ดิลองอีกครั้งดิ ลองอีกทีดิลองอีกทีดิ เอาลองอีกทีดิ
อะไรนะครับ
อีกอีกทีดิ
ทำไมอะครับ
ลองอีกทีดิ
แบบนี้พ่อฉีดน้ำใส่ตูดที่เราหน่อยนะ
ระวังนะลูก
ฉีดน้ำใส่ตูดที่เราหน่อยสิครับ
เออ
ใส่ตูดที่เราหน่อย
เคยเล่นจะหน่อยไงไม่เล่นเนอะบ่ได้ได้ลูก เออปีหน้านี่ห้ามขึ้นแล้วนะนี่ ขาไม่ได้ อะไรมากมายด้วยนี่ อุ้ย เอาพอแค่นี้แหละ
กระโดดลงนะ